สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ย่าหลานโหนกระแสค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าหลานโหนกระแสด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ย่าหลานตลอดมาขอบคุณค่ะ มาจ้า วันนี้กิน
แม่ฉันกินกับ
ตำขนมจีน
นี่กับขนมจีน
กับเด็กๆนี่ขนมจีน
กับเด็กๆน้ำ
ราดซอสลงไป ลูกๆชอบมากชอบไหม
ชอบชอบ
นี่ ชอบกันขนมจีนเปล่า ราดน้ำซอส
จี เปล่า
จีนเปล่าราดซอสเว้ยเอานี่ออก เดี๋ยว
ไม่ออก ไม่ออก
อันนี้ออกเว้ยเอาไว้นี่
โอเค
อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งเดี๋ยวแป๊บนึง
กินหน้าหยานครับ
แป๊บ หน้าอร่อย
กิ นข้าวตำครับข้าวตำโตเจ้า
หยามก่อน ส้มตำเด้อเจ้า
ฮึมฮึมฮึมฮึ
วันนี้ส้มตำเด้อเจ้า
ม
<laughs> ขนมจีนราดซอสเด้อเจ้า
แม่จ๋า
อ้าว กินเลยครับ
แม่ แป้งล่างรถจะไหม แป้งล่างรถ แป้งก็จะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว พี่ลินจะเอาขนมจีนนี่ วางไว้เนี่ย
ชอบ แป้งหลัง
ครับ
แต่ดิ
ของย่าแม่ยก
แม่ หนาไม่เกิดครับ
ฮะ
เอา
ครับ
เอากินไหม แป้งล่างรถแม่
นั่นแน่ดึงออกใส่ปาก
ดับได้ไหม
ดึงออกที่ลูกดึงออกให้มันขาดก่อน
แม่ดึงออกนะ มันส่ง เอาไหน เอารถจะมา เอารถไปเรา
ข้าวก่อน
โมอย่าเรียกของหนูนะ อย่าเรียกของหนู อย่าเรียกของหนูรถน้อยมาทางล่าง
กินเลยลูก อันนี้ผักอะไรไม่รู้ไม่เคยกินหรอกซื้อมา <laughs> อยากลอง
กินข้าวไข่นี่เลย กินข้าวไข่นี่เลย
อ๋อไปโยนซอสอ่ะ
โอ้ย
เอาดึงเอาไปดึง นั่นนะ ดึงแล้วน่ะ อร่อย อร่อยมาก ต้นทุนชีวิตคนเราเกิดมาไม่เท่ากัน อาจ้า กินส้มตำกับย่าเด้อ กินส้มตำกับย่าหลาน ตำขนมจีนแซ่บแซ่บโอ้โห
ให้แซ่
อืม อืม ดึงเหมือนพี่ดินหน่อยนะโมอืมอืม อืม ไม่ปวด
จ้ะ
อืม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  ไม่เล่นหนูไม่เล่นหรอกอืม อืม ไม่ชอบ
ทำตำโง่เจ้า
อืม ส้มตำด้วยเจ้า
อร่อย
อร่อยมาก
จริงออกเลย
อืม ผมกินก่อนนะ
เรืออ้วกว่ะ
อืม อืมกิน อืม เผ็ดอร่อย เผ็ดแซ่บ
แคบ
เผ็ดแซ่บมาก เด้อกินกับย่า
กินกับผักอร่อยมากเลยค่ะ
อืม
หมูอร่อย มันใกล้มากเลย เจ็บ
อืมแซ่บมาก
ย่าหลานใจจ้ะ แม่มากินแล้วนะแม่
ครับ
ไม่เล่นกับอันนู้นหน่อย
ไม่กิน
แม่จ๋าหนูเล่นอันนู้นก่อน
น้องเล่นแป๊บนึง
ผักหวานแม่
กินนะ อร่อยจริงนะ กินข้าวสายกันวันนี้หิวข้าว10 โมงกินข้าวกัน
แม่เปิดหัวได้ไหมเนี่ย
10 โมงกินข้าว อร่อย
แม่อร่อยนะแต่
<coughs>
แม่เปิดหัวได้ไหมเนี่ย แม่จ๋าเปิดหัวได้ไหมเนี่ย
อืม
เปิดตรงนี้แม่
ไม่เปิดหัว
อืม
จ๋า
เปิดไม่ได้หรอก
แม่ แปลงร่างขา แปลงร่างขาได้ไหมแม่
ไม่ได้
เอาน้ำให้แม่
แม่แปลงร่างรถได้ไหม
ไม่ ไม่ให้เปิดอ่ะ
เจ้าเล็กตันเจ้าเล็กเจ้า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  เจ้าเจ้าเจ้า เอาเจ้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 า เจ้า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 
กินก็กินลูก
แม่จ๋าเปิดหัวได้
โม
อยากลองกินก็หยิบ
ไหมแม่
มันมีติดหัว
เลย
แม่จ๋าแปลงร่างรถได้ไหม
อร่อย
เจ็บ ตัที่เจ็บมันเจ็บคือ เจ็บมัน แม่เปิดหัวแม่แม่
อืม
เปิดหัวไหม
อืม
เปิดหัว
อืม
แปลงร่างรถได้ไหมแม่
อืม
แปลงร่างรถได้ไหม
ไม่
จุดเข้าประตูจุด
อร่อยจริงๆเลย
เผ็ด
อร่อยมาก
อร่อยกันหมดแล้ว
โอเค
หนาวหนาวต้องกินเผ็ดเผ็ด เรียกเหงื่อ <laughs> มันเผ็ดเผ็ดให้เหงื่อมันออก
งั้นทำอย่างนี้ เอายังไม่ได้กินเลย
กล้องไกลไป
เต้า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 
อร่อย หัดกินเผ็ดลูก ต้องหัดกินเราจะได้ชิน ถ้าเราไม่กินเราก็ไม่ชิน
อร่อย แต่เผ็ดไป แม่แป้งล่างหัว แม่แป้งล่างหนูหน่อยแป้งล่างหัว แป้งล่างหัว
เกี่ยงจานละ ฝากไว้ด้วยนะคะ
แม่จ๋า
ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าหลานโหนกระแสด้วยนะคะ ทำอะไรไม่สุภาพขออภัยแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
แม่จ๋าหนู
โอ้ยเผ็ด
รักแม่แล้วครับหนูแป้งล่างหัว